สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจ้าดวง
สวัสดีครับแม่ดวง
มีแนวใดมาฝากมื้อนี่
สูตรหมอเป่าคือเก่านั่นล่ะ
อืมสูตรหมอเป่า
งวดว่างหันหลุดก็ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆตัดออก สองสี่สองหกว่ามันหลายตัดออก
ตัวมันถือกัดออก
ตัดออกเบิด
คันซั่นก็สิเข้าบนล่างติ
คันซั้นก็สิเข้าทั้งบนทั้งล่าง เออเสียดายอยู่บ่เซาอยู่ งวดนี้เอาเต็มสูตรเลยเนาะ
งวดนี้ให้เต็มสูตร
กันบ่ให้พลาดเนาะแม่ดวง
ให้เต็มสูตรเลย
เอาบ่ให้พลาดเลยแม่นบ่
เอาบ่ให้พลาดงวดนี้
เต็มสูตรมีจักหางครับแม่
มีประมาณสิบห้าหางนี่ล่ะ
สิบห้าหาง
แต่ว่าคัดออกมาบ่บ่ถึงดอก
อืม
ประมาณสิบหาง
คือคือ คัดออกมาแล้วแม่นบ่ครับสิบหาง
คัดออกมาแล้วประมาณสิบสิบหางนี่ล่ะ
ปกติเข้ามาตลอดแม่นบ่แม่ดวง
เข้ามาหกงวด
หกงวด
หกงวด งวดที่แล้วหลุด
ครับ หกหลุดหนึ่ง
จ้า
ที่เข้าติดติดหก
ที่เข้าติดติด
หา
เข้าติดติดมาหกงวด
หกงวด
หกงวด
งวดที่เจ็ดหลุดแม่นบ่ครับ
งวดที่เจ็ดหลุด
ครับ เข้าเจ็ดหลุดหนึ่งเอาวันหนึ่งบอกผิดขออภัยครับท่านผู้ชมครับ
จ้า เพราะว่าตัดออกว่างั้น อยากให้ อยากให้แคนๆนั่นนะ
คือ
ตัดออกไปเลยหลุดซ้ำ
ที่หลุดนี่เพราะว่าแม่ดวงว่ามันหลายหางก็เลยอยากให้
ว่ามันหลาย
เอฟ ซี น้อยๆเนาะค่ะบัดนี้มันผันก็เลยตัดถือตัวมันออก
จ้า ตัดถึงตัวมันออก <laughs> เทิงบนเทิงล่างจั่งว่า
<laughs> ทั้งบนทั้งล่างติ บัดนี้งวดนี้แม่ดวงก็เลย
งวดนี้ก็เลย
เอาเต็มๆให้แม่นบ่จ้า
เอาชุดเต็มเลย
มีเลขวิ่งบ่ครับ
บ่วิ่งจ้ะ
บ่มีบ่มีวิ่งแม่นบ่ครับ
บ่ มันเมื่อย
มีแต่จับคู่ให้เลย
มีแต่จับให้เลย
ครับ ถ้าถ้าแล่นแล้วมันเมื่อยเนาะ
มันเมื่อย
อ๋อ บ่มีวิ่งเปรี้ยววิ่งผลัดเนาะ
บ่จ้ะ
จับคู่แม่แม่ดวงเว้าให้พี่น้องฟังหน่อยครับ มีตัวใดแหน่เนาะครับ
มันสิมี
อืมอ่านให้พี่น้องเพิ่นฟังก่อนก็ได้ครับ
สามหางมันสิมีห้าศูนย์หก หนึ่งสี่สาม หกเก้าสอง กันห้าศูนย์เก้าตัวกัน
ชุดสามตัวแม่นบ่ครับ
ชุดสามตัว ชุดสองตัวสิมีแปด แปดหก แปดสี่สองเจ็ด ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ด ศูนย์สามสี่สี่สามห้า
ครับอันนี้ชุดคัดออกมาแล้วสิครับ
จ้า ชุด
มั่นใจบ่แม่ดวง
ชุดนี้มั่นใจอยู่
รอบ อ่า
ขอดังชุดนี้
โอ้
ขอดังโอ้แม่ดวงแม่ดวงขอดัง
ขอดังนะแม่อยากดัง
แม่ดวงขอดัง
อยากจ้า
สุดแม่ดวงอยากดังเด้อ
เลยพี่น้อง
อยากดังคือเพิ่นแล้ว
นี่
ขอดังนำแน่ติ
จ้า
แม่ดวงขอดังวันที่หนึ่งสิงหาเนาะ
ตัวมักตัวเดียวโคโลมีบ่ครับแม่ดวงตัวแม่ดวงมัก
โอ้พันคุณพันแม่แม่
มัก พันคูณพันคือห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
ศูนย์หก
จ้า
อ๋อห้าศูนย์หกพี่น้องตัดเอาเนาะแม่ดวง
จ้า ตัดเอา ชุดสองโตวที่มักก็คือแปดสี่ศูนย์เจ็ด
แปดสี่ศูนย์เจ็ด
แล้วก็สิมีสองเจ็ดตัวมัก
ชุดนี้ร่วมบนล่างได้บ่ครับแม่ดวง
จ้ารวมเลย
มัดร่วมเนาะ
จ้า
แม่ดวงอ่านทวนให้พี่น้องเพิ่นฟังนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยินครับ
ดังๆได้แม่
ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่สามหกเก้าสองตัวกันคือห้าศูนย์เก้า
ชุดสามตัว
ชุดสามตัวชุดสองตัวคือแปดหกแปดสี่สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามสี่สี่สามห้า
มีจักหางครับสองตัวครับ
สองตัวมีประมาณเก้าหาง
เก้าหางหรือว่าบ่หลาย
จ้ะ ขอดังนำแน่สุดนี้
ขอดังที่ครับแม่ดวง
ชุด
ขอดัง
ขอดังนะครับ
ชุดนี่ซื้อชุดว่าไหนก่อนแม่
ขอดัง
ขอดังน้ำแน่
ดวงขอดังแม่ดวงขอดัง
แม่ดวงขอดัง
อยากดังแล้ว
ครับ
อยากดัง
จ้า
แม่ดวงขอดัง
ได้ดังแน่นอนล่ะมัน
แต่ว่าสูตรหมอเป่าที่ครับแม่ดวง
มีสิทธิ์เข้าบนล่างนี่เนาะ
จ้าแต่ส่วนมากก็สิเข้าบนล่างนั่นล่ะ ที่ผ่านมา
ถ้าเฮาเอาเตรียมสุดติ
ขาวเต็มสุด
งวดที่ผ่านมาเข้าตัวใดครับแม่ดวง
ว่าสิผ่านมามันสองสี่สองหก
โอ้สองสี่
สองสี่
ตัดออกเบิด
สองหกโอ้พี่น้อง
สองหก
บัดมันออกแล้ว
ก็เลยตัดออก
ก็เลยตัดออก
ก็เสียดายแต่เนาะติ
แต่เสียดายปวดหัวอยู่บ่เศร้า
นอนหลับบ่ล่ะแม่
นอนก็บ่หลับ
โอ้แนวนี้สิได้กินยาเพื่อนนี่แม่ดวง
โอ้อัน
ตัดถือตัวออกเนาะแม่เนาะ
ตั้งแต่พัดมาเฮ็ดอันนี้บ่โอ้ก็ย้อนอันหมู่เพิ่นเฮ็ดว่าซั่นดอก
ครับ ครับ
นอนก็บ่หลับ ว่าแต่ค่ำมาได้แต่ปากกากับสมุดมา
คือแต่น้ำสูตร
มาเขียนอยู่ซั่นแหล้ว
ยานมันพลาดป่ะแม่
ลูก เออ ลูกก็เลยว่าพุ่นๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตื่นมาค่ำมาเบิ่งแต่สูตร
อ่า
แม่ได้ยินทางเซียนเพิ่นว่ากลางเว็นเพิ่นบ่เฮ็ดดิ
บ่เฮ็ดหยัง
ในเรื่องเพื่อนติ
เพิ่นถ่ายเฮ็ดกลางคืนดึกๆผู้เดียวว่าซั่น
เงียบ
เพิ่นว่าบ่
ยังเงียบสงัดนะครับ
ค่ะ
นี่ก็บ่มีเวลาเฮ็ดกลางเว็นดอกเฮ็ดแต่กลางคืน
ค่ะ
กลางคืนเวลานอนสิมานอนเบิ่งจั่งซี้แหล้ว เบิดสมุด
มันเงียบ มันมันก็สิได้สติมันก็สิอยู่สมาธิเนาะ
แม่น เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกกว่าสิมาสรุปได้
เอาตัวใดไว้เนาะอยู่หันน่ะติแม่ดวง
ขอถามตัวตัดนะครับงวดนี้
<laughs> ตัวตัดออกสิ
ตัวตัดออกนี่บ่
ตัวตัดนั่นจำบ่ได้
<laughs>
เออ
พอมันออกตัวตัดตลอดติ
ตัดสามเจ็ดออกนี่เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอาเอาเต็มโหลดเพิ่นว่าก็เลย
อ่า
ก็เลยให้ใหม่นี่สามเจ็ด
ย่านมันเป็นตัดตัวใดออกตัวนั่นบ่
นี่
อืม
เอาเอาเอาเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องบ้าน
เอาโชว์เลยโชว์เลย
ว่าสามเจ็ดมันดังก็เลยว่าตัดออกเพิ่นก็เลยว่าเอาเต็มโหลดเพิ่นว่า
แดงจึงหึงเลยเด้อพี่น้องแดงจึงหึงเลย
อ๋อนี่คือสุดเต็มของแม่ดวงเนาะจ้า
จ้า
อันนี้คือสุดเต็มสุดสรุปแล้ว แม่นบ่แม่ดวง
แม่น
แม่ดวงสรุปให้แล้วเด้อสูตรหมอเป่าแม่ดวงขอดังน้ำหมู่แน่ว่าซั่น
ขอดังสุดนี่ขอดัง
ชุดอยากดัง แม่ดวง
สุดอยากดังพี่น้อง
ตัวเน้นตัวนักตัวใดก็ไม่ดวง
ตัวเน้นคือห้าศูนย์หกกับแปดสี่
ห้าศูนย์หกแปดสี่นะครับ
ห้าศูนย์หกกับแปดสี่เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ ตัววงกลมเด้อตัว
เดี๋ยววงกลม
เบิ่งหลวดสีแดงจึงครึ่งนะพี่น้อง มาเป็นชุด
ถูกพันคูณพันตัวใดกว่าแม่
พันคุณพันไปเลย
ตัวไหนครับ
ห้าศูนย์หกแปดสี่
หก
ห้าศูนย์หกแปดสี่
จ้า
พันคูณพัน
โอเคนะครับ
แม่ดวงจัดนักไปไว้ไปครับ
จัดแล้ว
จัดแล้ว พันคุณพันเลยบ่แม่
พันคุณพันเลย
ตัวใดก็ครับ
เอามาลอง
ห้าศูนย์หกแปดสี่
ตัวได้ก็ตัวที่แม่ดวงจัดไปแล้วครับ
ห้าศูนย์หกแปดสี่
พันคูณพันบ่ครับ
จ้า
เอาพี่น้องพันคูณพันเลยเด้อครับห้าศูนย์หกแปดสี่
ห้าศูนย์หกกับแปดสี่
สองตัวเด็ไหมดวง
พี่น้อง
แปดสี่
แปดสี่
จ้า
พันคุณพันห้าศูนย์หกกับแปดสี่พี่น้องได้ยินบ่
ชุดนี้ชุดนั้นก่อนแม่
ขอดัง
ชุดขอดัง
ชุดขอดัง
แม่ดวงขอดัง
ขอดังน้ำเพิ่นแน่
ครับ
สุดแม่ดวงขอดัง
ห้าศูนย์หกกับแปดสี่นี่บ่แม่
จ้า เห็นเพิ่นดังเลยอยากดัง
ครับ